สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับวันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อดัม 5 คิวเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ HINO รุ่น FC หรือ Super เซียครับรถห้างแท้ครับจดทะเบียนปี 2537 รหัสคัสซี FC2W รหัสเครื่องยนต์ WO4D 120 แรงม้าครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคันนี้มีสโลว์กลางครับพวงมาลัย power หัวสีสันบางเดิมครับภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ระบบแอร์มีครับกระบะดำสภาพดีครับดำบรรทุก 5 คิวช่วงล่างใหญ่ครับ F หน้าหลังเดิมโรงงานครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนหากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดำ 5 คิวคันนี้ขายในราคา 375,000 บาท 375,000 บาทหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ